พวกเราเหล่าวัดท้ายหาด กองเก่งกาจการศึกษานาชฉัน มีวินัยเรียนดีนาฏศิลป์เด่นเป็นประจักษ์ ความยิ่งนักสถาบันเราชาววัดท้ายหาด
ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่หยั่งลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นนาน เพราะเรา มีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้นไทย ให้มันยืนยง คุณพระช่วยธำรงรากเอ่ย ล มจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่หยั่งลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ดำรง มั่นคงเนิ่นนาน เพราะเรามีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้นไทยให้มันยืนยง คุณพระช่วยธำรง
ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน โรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจียเส็ง และผู้นำในชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลท้ายหาด รวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนวัดท้ายหาดเสมอมา โรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจียเส็ง สนับสนุนและส่งเสริมในความเป็นไทย ด้วยการจัดการเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ไทยอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จในทุกๆ ปี ทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจที่เราเป็นผู้อนุรักษ์ สืบสาน เผยแพร่วัฒนธรรมไทย นำโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจียเส็ง ให้ทุกคนได้รู้จัก และมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา